สวัสดีค่ะ FC วันนี้ยายจิจะให้มาดูหอยหอมเด้อ ยายจิเลี้ยงไว้ ทีนี้นะยายจิให้อาหารแล้ว ทำฝนเทียมแล้ว แต่ยายจิจะให้ดูตอนที่ยายจิให้อาหารแล้ว แล้วเอาหอยออกมาหรือยัง เดี๋ยวนะ ได้ประมาณ 20 นาทีแล้ว ยายจิก็จะมาให้ FC ดูว่าหอยออกมาเยอะหรือยัง ออกมาจากที่เขานอนน่ะ เขาจะซ่อนตัวอยู่เด้อพี่น้อง แล้วเขาจะออกมาเยอะหรือยัง เดี๋ยวให้ FC ดู แล้วยายจิขอโทษ FC นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ยายจิเขียนตัวเลขผิด เพราะฉะนั้นยายจิก็จะ ในคลิปนี้ยายจิจะเขียนให้ FC ใหม่เนาะ ให้ดูใหม่ ขอโทษที ขอโทษที ไม่ได้ดู มันก็ผิดอยู่นั่นยายจิแหละจ้ะ ยายจิไม่ตรวจสอบให้ดีเนาะ เพราะฉะนั้นยายจิจะให้เบิ่งก่อนเด้อจ้ะว่า ก่อนจะไปเบิ่งเลขที่ยายจิแก้ไขเนาะจ้ะ ตัวลาวพัฒนาเนาะ ยายจิจะแก้ไขให้เด้อจ้ะ ตัวเลขนะจ๊ะ ให้ดูก่อนเด้อจ้ะ มาแล้ว ไหนออกมาเยอะหรือยัง นี่พี่น้อง นี่นะกำลังออกมาเด้อพี่น้อง อันนี้ข้าว ยายจิก็ให้เป็นจังซี่จ้ะ ข้าวแช่แล้ว นึ่งสุกแล้วก็แช่ ก็จะมาวางเป็นระยะระยะให้เขาแบบนี้ แล้วก็เป็นไม้ อันนี้เป็นต้นมะละกอเนาะ ที่มันผุ ยายจิตัดแล้วก็ตัดตั้งแต่ได้ปีที่แล้วเนาะ ทีนี้น่ะมันกะผุเนาะจ้ะ มันกะยุ่ยแล้ว ทีนี้ก็มาเป็นอาหารของหอยจังซี่นะพี่น้อง เห็นไหม เขากำลังออกมาเด้อพี่น้อง เห็นไหม ออกมากินข้าวกันแล้ว นู่นไง นู่นไง ออกมาแล้วจ้า กำลังออกมา เห็นไหม อันนี้ในโพรง ยายจิทำโพรงไว้เด้อจ้ะพี่น้อง ทำเป็น เอาไม้ทำเป็นช่องเป็นโพรงไว้ให้เขาแบบนี้นะ ให้เขาเข้าไปนอน พอเราฉีดน้ำทำฝนเทียมเขาก็จะออกมากินอาหารเนาะ เป็นใบไม้ อันนี้เป็นต้นผงชูรสเด้อจ้ะ ยายจิกะ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ เพิ่นก็กำลังออกมาเนาะจ้ะ พี่น้อง กำลังออกมา เห็นไหม เห็นบ่จ้ะ กำลังออกมา เต็มอยู่ในนี่จ้ะ ยายจิก็ทำเป็นโพรงให้เพิ่นอีกตรงนี้ พี่น้อง เพิ่นก็เข้าไปเต็มกันอยู่ นี่นะ เริ่มแล้ว เริ่มออกมาแล้วเด้อพี่น้อง นี่นะ อีกประมาณ ถ้าเพิ่นจะออกมาเบิดทุกตัวเด้อพี่น้อง ก็ประมาณพุ้นละ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นจะเริ่มออกมาเบิดทุกตัวเด้อจ้ะ อยู่ตรงนี้จะมีอยู่ เรือนนี้จะมีอยู่ประมาณ 200 กว่าตัวเด้อพี่น้อง 200 กว่าตัวเด้อจ้ะ เพิ่นกำลังเริ่มออกมาจ้ะ กำลังเห็นไหม การกินข้าวเขาเห็นไหม ยายจิจะให้ดูเนาะ เห็นไหม สะอาดสะอาด อันนี้ก็เป็นดินที่ยายจิสั่งเข้ามาเป็นคันรถ ก็มา อันนี้เป็นหญ้าเนาะ อันนี้โดนน้ำนะ ยายจิฉีดทำเป็นฝนเทียม มีหญ้า มีฟาง แล้วก็มีเศษผัก เห็นไหมน่ะ เศษผักก็มีเหลืออยู่ด้านในน่ะ ยายจิเอานี้มาทับอีกทีหนึ่ง ให้เขาเลือกกินเลยข้างใต้ ข้างใต้พวกนี้ก็จะมีผักอยู่ด้วยจ้ะ ให้เลือกว่าเขาจะกินอันไหนดี แล้วแต่จ้ะ นี่กำลังออกมาเด้อพี่น้อง เห็นไหม ข้างในอะเยอะเลย ข้างในเห็นไหมพี่น้อง นี่เห็นไหม ยายจิจะส่องเข้าไปเด้อพี่น้อง เห็นบ่ จะเต็มอยู่ในดินนะ แต่เขากำลังออกมาพี่น้อง เห็นบ่นะ เต็มหนึ่งจ้ะ ไม่เป็นไรเนาะจ้ะเนาะ ขอโทษขออภัยกันแล้ว อะไรก็มีผิดพลาดได้นะจ๊ะ ทำอะไรก็ทุกคนก็มีผิดพลาด แต่ไม่ผิดพลาดแต่ละคนที่ทำไม่เหมือนกันเด้อจ้ะ <laughs> แต่ยายจิน่ะผิดพลาดอย่างมหันต์เลยแหละ เพราะเอฟซีดูไปแล้วเนาะพี่น้อง <coughs> ดูไปแล้ว เอฟซีก็บ่คอมเมนต์มาเลยเนาะจ้ะ ยายจิน่ะเปิดอยู่แล้วว่าไผสิส่งคอมเมนต์มาเนาะจ้ะ ก็บ่มีไผบอกยายจิเนาะว่ายายจิน่าจะโทรมาหายายจิด้วยนะ ว่ายายจิตัวเลขไม่ถูกนะ จังซี้นะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวยายจิจะเข้าไปข้างในแล้วก็ไปเขียนให้ใหม่ เขียนไว้แล้ว เขียนไว้ให้แล้ว เดี๋ยวยายจิก็จะเอามาให้เอฟซีดูเนาะ ว่าผิดตัวไหน เป็นยังไง ยายจิเขียนแล้วด้วยจ้า นี่ไงพี่น้อง <laughs> โอ้ย มันมี 74 อยู่แล้วใช่ไหม ก็ทีนี้ก็มา 65 69 ทำไม ข้างบนเขาก็มีหลัก 6 อยู่แล้ว ยายจิน่ะบ้าหรือเปล่าพี่น้อง ก็เลยยายจิก็แก้ให้เขาเป็น 74 75 79 ทีนี้ถูกต้องนะ คลิปนี้ถูกต้องแล้วจ้า ขอโทษทีนะจ๊ะที่ดูไปแล้ว พี่น้องเอฟซีก็บ่เคยบอกยายจิจักคนเลยเนาะจ้ะว่า โอ้ยยายจิเอ้ย เป็นยังไง เขียนถูกไหม ดูใหม่สิ แบบนี้นะ <laughs> จ้า ให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้า ยายจิให้แค่เป็นแนวทาง และอาจารย์หลักของอาจารย์นะ สองอาจารย์ อาจารย์กอบ อาจารย์นิว ยายจิก็มาใส่สูตรของสไตล์ยายจินะจ๊ะ อย่าลืมนะ อย่าลืมเด้อ มันจะเป็นล่างสี่ตัวด้วยเด้อจ้า แต่ถ้าเอฟซีว่ามันหลายคู่ก็บ่ต้องกลับเด้อพี่น้อง ถูกก็ถูกไป แล้วก็ถ้าผิดก็ถ้ามันไม่เข้าก็มันคือไม่เข้าเลยแบบนี้นะพี่น้อง ก็ผิดไปแบบนี้นะ และสามตัวนะ งวดก่อนนะ ไม่ใช่งวดวันศุกร์นะ งวดวันจันทร์กับวันพุธก่อนนะ มันถูกทั้งสามตัวนะ เพราะยายจิทำ แต่มันหลายตัว ยายจิไม่ให้เอฟซีดู แต่ทีนี้ยายจิก็ทำอยู่แล้ว เอา 459 เป็นหลักร้อย ยายจิก็ใส่ในนี้แหละ มากตัวก็ช่างมันพี่น้อง แต่ถ้าถูกก็คุ้มอยู่จ้ะ ยายจิขอให้เอฟซีจงพิจารณาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ ให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้ะ ไม่ได้แนะนำ บ่ได้ข่มเหงเต็งเต็กใจพี่น้องให้ซื้อเด้จ้ะ ให้เล่นเด้จ้ะ แต่ให้เป็นแนวทาง แนะแนวทางให้พี่น้องว่า โอ้ย มักบ่จั่งซี้นะ ว่ามันเป็นแบบใดซี้นะ บางคนเขาเจ้าก็เข้ามาดูนะ บางท่านนะ เพิ่นก็บอกว่าบ่ได้เล่น บ่ได้มักดอก บ่ได้เล่นดอก แต่อยากมาเบิ่งซื่อๆ ยายจิ ก็บ่เป็นหยัง เพิ่นโทรมาก็ เออ ลงโลด ลงโลด บ่ซื้อก็จะเบิ่งให้อยู่จั่งซี้นะ เพิ่นว่าน่ะพี่น้อง ยายจิก็เลยคิดใส่ว่าเอฟซีผู้เพิ่นเบิ่งก็เบิ่งอยู่น่ะนะ คือมักเบิ่งช่องสไตล์ยายจิจั่งซี้นะจ้ะ เพราะฉะนั้นยายจิก็บ่มีอิหยังตอบแทนพี่น้อง ยายจิก็เลยเอาตัวโชคลาภเลยให้พี่น้อง แล้วแต่จะพิจารณาเด้อจ้ะ ถ้าถูกใจก็คิดเอาเด้อจ้ะ ถ้าไม่ถูกใจก็แล้วแต่เด้อพี่น้อง เลือกเบิ่งเด้อจ้า แค่เป็น ให้เบิ่งแค่เป็นบันเทิงเด้อจ้ะ ความสนุกสนาน ความสุขทางใจแค่นั้นนะจ๊ะ ขอให้โชคดีนะจ๊ะ สวัสดีจ้า